เสียงมาจากด้านเนี้ย เฮ้ย อะไรขาวๆอะตรงนั้นอะ เห็นปะ พี่ นู่น นี่คือใช่หมดเลยนะครับพี่ เนี่ย เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวผมขอวาง ต้นก่อนนะครับผมกล่าวคำทักทายพี่ๆท่านผู้ชมสักครู่หนึ่งนะครับ ขออนุญาตขึ้นไปกล่าวข้างบนนะครับ ขออนุญาตนั่งนะครับนะ คือที่ปิดอยู่นี่คือมีโกดกระดูกอยู่นะครับผมมีอัฐิอยู่ข้างในนะครับผมก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่แกะดำ MNK อยู่กับผมมิสเตอร์บิ๊กอีกเช่นเคยนะครับผมขอขอบคุณพี่ๆด้วยนะครับผมที่เข้ามาอวยพร Happy Birthday ให้กับคุณพ่อของผมนะครับผมที่ผ่านมาในวันที่ 4 ธันวานะครับผมแต่ว่าไลฟ์นี่ผมจะไลฟ์ย้อนหลังไปนะครับผมเพราะว่ามันเร็วเกิดพ่อผมมาแล้วนะครับผมขอขอบคุณทุกคนจริงๆจากใจครับผมนะครับผมส่วนในสถานที่เรามาเข้าเรื่องกันนะครับผมที่ที่ผมมาใน เสียงฟู่ฟู่ คือพออยู่บนเขามันต้องเรื่องงงเรื่องงูก็ นะครับพี่ แล้วก็เดี๋ยวผม เดินไปสำรวจไปแล้วก็พูดไปนะครับพี่ชัดเจนครับมาคนเดียวเหมือนเดิมนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับนะ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะจ๊ะ อย่ารถไฟนิดนึงนะครับเผื่อเวลาไฟดับบนเขาผมลงไม่ทันแน่นอนนะครับ นี่นะครับผม ก็ จะแตกต่างนะอันนี้คือมีโกดนะครับผมขออภัยนะครับผมถ้าติดชื่อนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้มีนะครับผมถ้ามีก็จะมีเอาโกดกระดูกนะครับผมที่ผ่านการทำพิธีทางพุทธศาสนาแล้วนะครับผมเอามาใส่ในนี้แล้วก็เอาไอแผ่นเนี้ยนะครับผมปิดโบกไว้เป็นแบบนี้นะครับคืออันเนี้ยใช่หมดเลยนะครับผมอันนี้ผมเห็นผมสะพายกระเป๋าเนี่ยคือผมอยู่จังหวัด อะไรเพชรปะ ก่อนถึงชะอำอ่ะคือเกือบจะถึงชะอำอยู่แล้วอ่ะนะครับพี่ คือผมเดินทางมาไกลนะครับผมรอบนี้กระเป๋าเลยต้องเผื่อได้นอนค้างนะครับผมงั้นแล้วพี่ๆช่วยให้กำลังใจผมหน่อยนะครับ เนี่ยใช่หมดเลยนะครับ อันนี้ผมอยู่ตีนเขาอยู่นะ เดินสำรวจกันเลยนะครับ ชัดๆพี่ผมมาคนเดียวไฟตรงนู้นเป็นไฟทางครับนู่นเป็นไฟทางนะครับผมเดินขึ้นมาคือเดินขึ้นมานิดเดียวก็เปิดนะครับผมข้างล่างมันเป็นไฟนะครับผมเลยขึ้นมาข้างบนเลยนะครับไม่หลบมุมกล้องนะครับนี่เหมือนเดิมตามสไตล์ผมนะครับมันไม่ได้มืดหรอก แต่บนเนี้ยมืดแล้ว เพราะเริ่มขึ้นมาแล้วและยังต้องเดินไปอีกไกล อันนี้ เป็นต้นไทร โอ้ถ้ามีห้อยขานะสุดยอด ข้างในก็มีเห็นไหม ผม ทางจังหวัดนี้นะครับผมชอบนะเพราะว่าเขาอยู่รวมกันแบบมีพุทธ มีไทยมีจีนนะครับนี่เป็นจีนนะ นะ ข้างนี้เป็นจีนนะครับ ครัวส่องไปแล้วห้อยขานี่เฮ้ยขาวๆ อะไรขาวๆ เห็นไหม เฮ้ย นี่ครับช่วงนี้ก็เป็นเดือนธันวาคมนะครับผมหลายๆท่านก็มีการกินสังสรรค์แล้วนะครับผมอยู่บนเขานะครับเพราะนั้นและเสียงดนตรีมันลอยตามลมมาผมกราบขออภัยนะครับพี่นะครับผมอาจจะทำให้อรรถรสในการรับชมของท่านเสียนะครับผมต้องกราบขออภัยด้วยนะตรงนี้ เนี่ยใช่หมดเลยนะพี่ เห็นไหมมันเป็นเขานะครับ อันนี้ขี้ทูบ เราเดินสำรวจกันต่อกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับพี่ครับ ถ้ามีดนตรีอ่ะ ผมว่าถ้าพี่น่าจะแบบ มันเป็นผลเสียของพี่แต่เป็นผลดีของผม นะครับถ้าหากว่าถ่ายติดชื่อบรรพบุรุษของ ท่านผู้ชมท่านใดนะครับผมที่อยู่ที่นี้ผมต้องกราบขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับนะ ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะมาลบหลู่นะ แต่บนเขาว่าทำไมมีแต่ต้นแบบเนี้ย เป็นต้นไม้เลื้อยหรือต้นอะไรใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ โอ้ยลืมตามทุกครั้งเราต้องสเต็ปนี้เนาะ แป๊บหนึ่งนี่ลืมได้ไงเนี่ย ไม่ได้สิ เหมือนเดิมครับความชัดเจนต้องมาก่อน dolly รอบหนึ่งรอบนะครับผมเอียง180องศาหมุนกลับมาอีก180องศานะครับ เกินด้วยแหละเมื่อกี้ ชัดๆครับและเป็นป่าจริงๆ กลัวงูครับ ผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับพี่ถ้าหากว่า จะมีเรื่องเกี่ยวกับเสียงนะครับผมฟังดูแล้วพี่คือโทรศัพท์นะครับผมที่ผมไลฟ์สดผมขออนุญาตพูดนิดนึงนะครับพี่อาจจะพูดมากไปนะครับผมแต่ว่ามันเป็นการอธิบายนะครับผมว่า มือถือที่ผมไลฟ์เงี้ยมันล็อกอยู่กับขากล้องนะครับผมแล้วก็ ขากล้องอ่ะมันบวกไปด้วย ตัวไฟหน้ากล้อง1ตัวนะครับผมตัวหนีบโทรศัพท์1ตัวนะครับผมแล้วก็ตัวรัดไฟฉาย2ทางอีก1ตัวนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วมันจะมี การใช้งานผมใช้มา4ปีแล้วนะครับพี่มันก็มีน็อตมันคลายมันก็แก๊กก็แก๊กนะครับผมอยากให้พี่เข้าใจจุดนี้หน่อยนะครับนะ ยาวเลยอะ เนี่ยดูดิโอ้ยเป็นของจีนที่ผมบอกอะ อะไรแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะไอ้ตัวนี้มันซูมไม่ค่อยได้มันแข็งแล้ว เสียงอะไรก็ไม่รู้นะครับ เสียงเหมือนนก ไอ้นกผมไม่เคยได้ยินว่านกมันร้องเสียงแบบนี้ เป็นป่าหมดเลยนะพี่ผมส่องให้ดูอะ เสียงดนตรีมันลอยตามลมนะ ขออนุญาตนะครับผมไม่รู้ว่าทาง จีนเนี่ย คือเขา มีการสวดอะไรยังไงเพราะฉะนั้นแล้วผมจะไม่พิเรนเด็ดขาดนะครับ ขอขอบคุณเด็กแว้นนะครับผมที่อยู่ตีนเขาด้วยทำให้ผมใจชื้นขึ้นมาเยอะเลย ใช่ไหมเป็นของจีนเนาะ เห็นไหมอันนี้ขยับเลยมันมีแบบพวกสัตว์เลื้อยคลานอะไรเยอะแยะมากเลยพี่ ผมพูดบ่อยๆนะครับผมต้องกลบเสียงดนตรีขอย้ำพี่ๆหลายๆท่านไม่เข้าใจนี่ขนาดผมพูดบ่อยแล้วนะครับ แกป่า อันนี้ก็เป็นหลายๆท่านเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตวางไว้ตรงนี้แป๊บนึงนะพี่ผมขอไปดูก่อนนะครับผมว่าเป็นของไทยของจีนนะครับผมพาเข้าไปไม่ได้พี่ เนื่องด้วยเผื่อติดชื่อนะครับผมจะได้ศึกษาไว้ก่อนนะครับ เข้าใจแล้วครับ ผมปรับไฟอ่อนนะจะได้ไม่ต้องเห็นแบบ นี้แล้วกันนะพี่นะผ่านๆนะ นะครับผมอันเนี้ยผมอ่านชื่อดูแล้ว นะครับผมพี่น่าจะเห็นนะเอาแค่ประมาณนี้เนาะ คือ เขาเหมือนจะจัดเป็นบ้านผมชอบนะคือเป็นมุมมองที่ผมไม่เคยเห็นนะครับผมเนี่ยคือเขามาจากเหมือนกับคล้ายๆแบบครอบครัวเดียวกันนะครับผมแล้วก็ได้มาอยู่เป็นบ้านแบบนี้ นะครับนี่อยู่เป็นบ้านแบบนี้นะครับผมถ่ายไม่ให้เห็น อ่ะอันนี้น่าจะไม่เห็นอ่ะ คือเป็นบ้านให้มาอยู่หลังเดียวกันนะครับผมและตรงนี้น่าจะเป็นบรรพบุรุษหรืออะไรก็ไม่รู้นะอันนี้คือที่ผมคิดเองนะถ้าไม่ใช่ติได้แนะนำได้บอกได้นะครับผมจะได้เอามาพูดใหม่นะครับ แต่ผมชอบนะอยู่แบบคือผู้เสียชีวิตไปแล้วก็ ปรับไฟอ่อนโอ๊ยอ่อนได้อยู่ ผ่านๆนะ ใช่หมดเลยเนี่ยผมชอบมากเลยอะ ผมไม่เคยเห็นแบบนี้ ขออภัยครับผมต้องปรับไฟไปๆมาๆนะครับ เรื่องไฟที่พี่คอมเมนต์มาว่าลายตาผมไม่สามารถแก้ไขได้นะพี่เนาะ อันนี้ผมอ่านผมตอบทุกคนใน YouTube ผมตอบเองนะครับ ผมไม่สามารถแก้ไขได้นะครับผมเพราะว่าผมต้องถือกล้องเองดำเนินรายการเองนะครับผมแล้วถ้าผม ถือนิ่งๆเนี่ยผมถือนิ่งๆไม่ได้ครับพี่แต่ถ้าวางกล้องนิ่งๆอ่ะได้เฮ้ยอีกแล้ว น่าจะไม่เห็นชื่อนะซูมใหม่โอเคไม่เห็นชื่อ เนี่ยเขาทำเป็นครอบครัวผมชอบอ่ะ มันแสดงถึงแบบว่าอย่างเช่นแบบคุณพ่อเสียคุณป้าเสียคุณลุงเสียก็คือยังไงหลังความตายถ้าโลกหลังความตายมีอยู่จริงก็จะมาได้อยู่ด้วยกันแบบเนี้ย เนาะ แต่นี้เริ่มเป็นเหมือนไทยผสม อันนี้สวย ไม่ใช่สวยคำว่าสวยของผมคือ มันเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยเห็นพี่ คือรอบนี้เหมือนพามาเที่ยวอ่ะ แต่มีความแหยงนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยมันคือของไทย เนี่ย แต่ชื่อเป็นจีน เก่าด้วย ผมจะไม่ได้ทำภารกิจหรือว่าอัญเชิญดวงวิญญาณใดๆก็แล้วแต่ที่นี่นะครับเพราะผมไม่รู้ ทำหนกทำเนียมนะพี่ เข้าใจผมหน่อยนะครับนะ ถ้าบางคำพูดอะไรผิดไปอย่างเงี้ย ของถ้ามีจริงอะเข้าตัวขึ้นมาไม่คุ้มครับพี่ ชัดๆนี่ผมเดินมาคนเดียวนะครับ ซ้ายผมไม่มีทางนู้นเป็นถนน แล้วผมมาถึงก็ดึกอะนะครับผมดึกเลยอะ เปิดไลฟ์4 ทุ่มอะพี่คิดดูผมมาถึงที่เนี่ย3 ทุ่มนะครับผม แล้วก็ ขอ นะครับผมพี่เอ๊ะ นะครับผมเขาก็ใจดีนะครับผมไปขออนุญาตหลวงพ่อให้อีกทีนึงนะครับผม มีเสียงตัก เสียงมาจากด้านเนี้ย เฮ้ย อะไรขาวๆอะตรงนั้นอะ เห็นปะ พี่ นู่น ไป นิ่งคือผมซูมไม่ได้พี่เพราะว่ามือเต็ม ใช่ขาวๆอ๋อ เนี่ย อ๋อหลุม มันสะท้อนครับหลุม ฮะ เป็นหลุมครับ โอเค เป็นหลุมพี่ หลุมเคลียร์ อันดวงนี้ผมเซฟไว้นะครับ ชัดๆอีกรอบหนึ่งเดินไปแล้วส่องให้เห็น ว่าผมอยู่คนเดียวนะครับผมอย่าเบื่อหน้าผมนะ ชัดๆครับพี่ นะครับจับผิดฟัง นะครับผมก็ ถือว่า มาสำรวจไว้ก่อนแล้วกันนะครับผม เนื่องด้วยผมอย่างที่ผมบอกแจ้งไปแล้วนะครับผมสำหรับใครที่มาไม่ทันนะครับผมให้ผมท้าอย่างเงี้ย ผมไม่รู้ธรรมเนียมนะครับผมของผู้เสียชีวิตนะครับผมจาก จีนนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ว ก็เลยไม่ดีกว่าครับ นะครับยอมให้พี่ว่าผมดีกว่านะครับผมว่าผมอ่อนนะครับผมไม่เคยบอกนะว่าผมเก่งนะครับ แต่รู้สึกเย็น หรือว่าเพราะว่าเรารู้สึกเย็นเพราะว่าเรา ไม่ได้มาลบหลู่เขาเป็นไปได้ไหมพี่ เราไม่ได้มาทำอะไรไม่ โอเคเสียงรถ10 ล้อ ต่อพี่ ชัดๆอ่ะขาผมไม่มีใคร นะครับรอบนี้อย่างที่บอกสะพายกระเป๋าครับ มาผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นเพชรอะไรนะครับผมจำไม่ได้ เพชรบุรีนะครับผม คือจะถึงชะอำอยู่แล้วอะ แล้วทุกครั้งพี่จะงงนะครับผมเพราะผมอยู่มุกดาหาร แล้ว มันเดินทางมาถ่ายเพชรเนี่ยแต่ละรอบอะนะครับผม แฟนผมตอนนี้กำลังทำรายการใหม่ขึ้นมานะครับพี่ นะก็คือให้ผมเดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์อะครับผม ก็คือ พี่ไปรับชมนะครับผมในช่องของ หญิงโฟพาลุยนะครับผมพี่จะเข้าใจว่าเป็นรูปแบบรายการอะไรผมฝากด้วยนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผม พิมพ์คำว่าหญิงโฟพาลุยนะครับ ไปแล้วนะครับผม ไม่ได้จุดธูปไม่ได้อะไรเพราะงั้นแล้วขอลาแต่ตัว นะครับ เดี๋ยวยกมือไหว้ขอขมาธูปเทิบอะไรไม่ได้เตรียมเลยครับพี่ เตรียมไม่ทันครับการเดินทางการอะไรนะครับผม ผมเดินทางจากมุกมานะครับพี่ มุกดาหารแวะพักกรุงเทพนะครับผมแล้วก็ดิ่งมานี่ ขับมอเตอร์ไซค์มาพี่ คิดดูว่ากี่ เกือบ1,000 โลแล้วกัน นะครับ ผมขับมาให้พี่ๆนะครับผมไม่ใช่ให้พี่ๆสิ ได้ยินปะ แป๊บนึงนะครับ ปิดไฟดวงนี้ ขยายไฟตรงนี้ เพิ่มไฟตรงมือ คือคนเข้าไปไม่ได้แน่นอนพี่ แต่เสียงมาจากข้างหลังเนี่ย อยากจะเข้าไปส่องให้ชัดเจนพี่แต่ถ้าเป็นงูไม่คุ้มผม นะครับ โรงพยาบาลอยู่ไกล เอาเท่าที่ไหวอ๋อพูดต่อนิดนึงพี่เขาบอกว่า ผมไม่ได้ทำเพื่อท่านผู้ชมถ้าผมช่องผมจะเป็นพูดตรงๆนะครับผม จะไม่มีบ่นว่าเหนื่อยนะครับผม เพราะผมก็เคยดูจากแบบว่าอย่างมันมีแบบ ผมเคยดูอะแบบเหนื่อยเหนื่อยจังเหนื่อยมากเหนื่อยสุดๆเหนื่อยแล้วมาทำทำไมเพราะฉะนั้นผมจะไม่บอกว่าผมเหนื่อย นะครับผมมาเพราะว่าผมอยากจะมาผมทำรายการเพราะว่าผมอยากจะทำ นะครับ ผมขอขอบคุณพี่ๆที่ยังอยู่คอยกดไลค์คอยกด Subscribe ให้ผมนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเดี๋ยวผมหามุมปิด กล้องก่อนนะครับ แล้วก็หามุมภาพเอาไปทำเป็นภาพพักปกด้วย โอเคมุมนี้สวย พี่น่าจะได้ยินผมเนาะ โอเค เดี๋ยวผมขอปิดรายการตรงนี้นะครับผมมันมีเสียงดนตรีด้วยแหละครับพี่ อันนี้โซนนี้เป็นไทยผมเลยไม่ค่อยพาเดินนะครับพี่เพราะว่าเคยเห็นเข้า เห็นหน้าค่าตากันอยู่แล้วว่าไทยเป็นประมาณแบบนี้เนาะ แป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตนะ เป็นสัตว์เลื้อยคลานพี่ รู้แน่นอนว่าเป็นสัตว์เลื้อยคลาน แต่ไม่รู้ว่าคืออะไร นะครับ ผมว่าหามุมกล้องไม่เจอด้วยสิ ไปประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ครับผมก็ ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับผมที่ช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับผมเดือนนี้นะครับผมก็ เป็นเดือนธันวานะครับผมหลายๆบ้านมีการดื่มกินสังสรรค์แล้วนะครับผมถึงแม้ว่า ท่านจะไม่ได้ดื่มแต่ว่า นึกออกไหมครับผมคนอื่นเขาก็ดื่มนะครับผมบางครั้งการขับรถการขับลา ผมอยากให้หลายๆท่านระมัดระวังให้มากขึ้นนะครับผมรู้ว่าตัวเองไม่ดื่มแล้วก็ควรที่จะขับรถนะครับผมมองซ้ายมองขวาดีๆนะครับผมเพราะว่าคนอื่นอาจจะขับประมาทแล้วมาชนเราก็ได้นะครับผมนะผมเป็นห่วงตรงนี้มากเลยนะครับผมไม่รู้จักกับท่านก็จริงนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วผม ไม่จำเป็นที่ต้องคิดร้ายกับท่านอยากให้ท่าน แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเดินทางกลับกรุงเทพนะครับผมไปนอนบ้านพ่อ นะครับ เหนื่อยครับขึ้นเขาไปพูดไปเหนื่อยนะครับ เงาผมโอเค บายครับ